สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็มาดู เมล็ดผักหวานป่าของปี 66 ที่ปลูกไว้ประมาณ 5 หลุมนะคะเนี่ยเป็นเมล็ดที่ได้จากสวนเองไม่ได้ซื้อมานะคะ ตัวนี้ ก็เพาะให้เป็นรากระดับละถั่วงอกนี่แหละ แล้วค่อยเอามาลง เนี่ยกำลังจะแตกต้นขึ้นมานะคะเนี่ย ปีนี้ไม่ได้เด็ดเมล็ดนะคะ ไม่เด็ดออกนะ เพราะว่าเขาก็มีหอยทากมากินอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย บางต้นก็เน่าไปเองนะ ถ้าหากว่าเขาเป็นรากหยั่งลงไปดินแล้ว ถ้าเมล็ดเขาเน่าออกไป ก็ไม่ตายนะคะ ก็จะแตกต้นขึ้นมาเลยนะ อย่างหลุมนี้นี่เมล็ดนี้เขาเน่านะคะ ตัวนี้นี่ แต่ว่ารากของเขาหยั่งดินไปแล้วนะ ก็มีอยู่2เม็ด ส่วนหลุมนี้ก็ มีอยู่3ต้นนะคะนี่3ต้นเล็กๆนี่เข้าแถวกันอยู่นี่เมล็ดก็เพิ่งจะเน่าหลุดออกไปก็กำลังจะแตกต้น อันนี้ ปลูกไว้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะเพิ่งจะหลุดเมล็ดเพิ่งจะหลุดเพิ่งจะแตกต้น ก็ถือว่าช้าหน่อยนะคะนี่แต่ถ้าเราเด็ดเมล็ดเลยนี่ก็จะขึ้นเร็วเนี่ยอย่างต้นนี้ก็เพิ่งจะหลุด นะยังไม่ได้แตกยอดขึ้นมานะเพราะว่า รอบนี้จะปลูกอิงธรรมชาติ ตัวนี้จะเอาพริกเป็นพี่เลี้ยงปลูกใต้ต้นพริกนะคะ ก็มีอยู่2ต้น ก็แตกขึ้นมานะคะนี่ยอดค่อนข้างจะยาวแล้ว ส่วนสีขาวเทาๆหน่อยนึงเนี่ยที่เราเห็นนี่คือรากนะคะ รากของเขา ก็โผล่ค่อนข้างสูงนะคะเนี่ยส่วนที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นลำต้นนะคะ เป็นลำต้นของเขานะเนี่ย อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะคะเนี่ย อันนี้ก็ต้นค่อนข้างยาวแต่ยังไม่ออกใบนะคะ ยังไม่ออกยอด ย่าสังเกตว่า ผักหวานป่าที่เราเอาเมล็ดมาปลูกนี่ถ้าเขาหยั่งรากลงไปลึกแล้ว ถ้าเมล็ดเขาเน่านี่เขาจะไม่ตายนะ ถ้ารากไม่เน่าด้วยนี่ไม่ตาย เขาจะขึ้นต้นใหม่ขึ้นมาเนี่ยอย่างตัวนี้นี่ก็เพิ่งจะหลุดนะเนี่ย เมล็ดเพิ่งจะหลุดไปเนี่ย หลุมนี้นี่นะคะ ตั้งแต่ย่าปลูกมานะคะย่าก็คิดว่าตามความคิดเห็นของย่านี่ปลูกด้วยเมล็ดที่เรางอกเพาะงอกใส่กระถางแล้วค่อยเอามาปลูก พอรากเขางอกเท่าๆกับถั่วงอกแล้วเราเอามาปลูกนี่จะได้ผลดีกว่านะคะ ก็อยากแนะนำสำหรับผู้ที่ปลูกใหม่นะคะ เราเอาเมล็ดมางอกเท่ากับถั่วงอกแล้วค่อยปลูกดีกว่านะคะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ